ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ เนื่องจาก มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกก่อนเข้ารับหน้าที่นะครับ ผมจึงขอเชิญคุณธนุศักดิ์ เล็กอุทัยและคุณธนพงศ์ ธนเดชากุลกรุณายืนขึ้น และปฏิญาณตน โดยผมจะเป็นผู้กล่าวนำและเมื่อตอนที่ระบุชื่อนะครับ ขอให้ท่าน ระบุชื่อ ของแต่ละท่านด้วยนะครับ ผมจะนำปฏิญาณช้าๆนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายธนพงศ์ธนเดชากุล
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งราช ซึ่งราช ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ
ครับขอบพระคุณครับ ขอแสดงความ ยินดีด้วยนะครับ ดังนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันเท่าที่มีอยู่นะครับและปฏิบัติหน้าที่ได้ มีจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน องค์ประชุม ต้องมีไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ